Orix Kaitan บริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits วี สี่ tier สิบ หรือไก่ตันผลต่างๆ และไก่ตัน fish หากสนใจกดลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้เลย
เรามาดูกันซิว่านะครับว่าราชาแห่งเงาจะเหมาะกับการเล่นสายผลหรือไม่ หรืออาจจะต้องไปเล่นเคียวก็เป็นได้ ไหนมาดูกัน อันนี้เขาโยนใส่ใคร ไม่รู้ แต่ตรงนั้นมีบวกกันอยู่ อย่างนี้เราต้องยุ่งไหม ผมว่าเราต้องยุ่งนะ อ้าว โอ้โห ล้านยังไม่ได้เออ ใจแคบจังวะ เฮ้ย <laughs> หุยอ๋อ เขาต้องเล่นอย่างนี้นี่เอง โอเค เข้าใจละ ผลเงามันต้องเล่นแบบนี้ เซิร์ฟนี้มี สิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะ นั่นไง โดนเปิดไหม อ๋อ นู่นเขาอยู่นู่นกัน อ้าว เหวอ เหวอ มันปิว โอ้โห พี่ชาย พี่ชายมาจากเซิร์ฟไหน พี่ชายปิงเกิน พระเจ้า ได้โปรดพี่ชายไปเล่น region ตัวเองครับ ไอ้นี่เซิร์ฟสิงคโปร์ แม่เจ้า จะจะทำมาเป็นล็อกผม แหม อย่างปิง ฮาเกินเมื่อกี้ เขาเปิด วี สี่ อยู่นะ ไม่ค่อยอยากยุ่งเลย อืม เปิดบ้าง โอ้ย ไม่ได้เออ เออ ขอหน่อยไม่ได้หรอ เฮ้ย ได้บ้างแล้ว อืม แล้วก็จู ขอบคุณครับ อาริงาโต อ๋อ อยู่ไหนหมดละ อ๋อ หายเกลี้ยง อ้าว ยัง อ้าว ไม่รู้เรื่อง อุ้ย ใช้ท่าซีโดนสักที เย้ อ้าว แล้วไงมันกระเด็นมาถึงตรงนี้ ดูเหมือนเรากำลังจะเจอนะครับ เป็นทางด้านเจ้าอาวาสฟาร์มอยู่หรือเปล่า โอ้เล่นเผ่ามังกรด้วย ทักทายหน่อยครับ เจ้าอาวาส อุ้ย เจ้าอาวาสตัวนี้ปรับตัวด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา อุ้ย มีคนแจม ผมว่าเราต้องใช้ไม่ตายรับแล้วครับ ไม่ตายรับ ไม่ตายรับ นายก็อย่าเพิ่งยุ่งกันดิ เอา เอาเขาก่อน มัน มันจะได้สักคนไหมคราวนี้ ถ้า ถ้า ถ้ามัวแต่คนไทยมัวตีกัน มันจะได้สักรอบไหม ไอคนมันลอยนวลอะ อะไร ตอนยุ่งเขาอะยุ่งจัง แล้วทีอย่างนี้มันหนี ฮะ ทีตอนยุ่งยุ่งจัง ทีอย่างนี้หนีทำไม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนอะไรบ้างเนี่ย ทำไมโดน ที่นั่นทีกูโดนกูโดนคนเดียว ที่โอ้ยโอ้กี้ลุมเลยนะวะ ราชาเงานะครับ บอกได้เลยว่า เซตนี้เป็นเซตที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ เพราะผมเล่นไม่เป็น แต่ตรงนี้นะครับ เราจะมาวางบอมตรงนี้กัน ปุ้ม ปั๊บ เฮ้ย เขาทำอะไรกัน อุ้ย มีคนโดน เฮ้ย ทำเนี่ย เวลาเศษเสี้ยวเล็กๆ มันจะต้องมีคนมา เออ มายิงขัดอะไรตอนนี้ครับ มีตอนผมต้องแย่งคุณ อ้าว เอาเรียบร้อยครับ เก็บไปอีกหนึ่ง ผมต้องเป็นคนแย่งโว้ย ไม่ใช่พวกคุณแย่งผม ฮัลโหล อ่านโทษนะ ผมต้องเป็นคนแย่งพวกคุณครับ พวกคุณไม่มีสิทธิ์แย่งผม เข้าใจไหม ฮัลโหลทีม ไหน อืม เฮ้ย ตอนนี้เขาโดนใช่ไหม ตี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  สวย ผมเริ่มผมเริ่มเล่นเป็นแล้ว ปึ๊บแล้วก็นี่เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟนี้ไหลไหลไหล ไหลไหลไหล ฮู้เอาว่า เปิดตัวได้เท่มาก เอาอันนี้เขาเอาต่อเหรอ ปึ๊บ ไม่โดนเหรอ อ่าอันนี้โดน ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับเก็บไปอีก เอาว่ะเซิร์ฟนี้เอาเรื่อง มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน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  กระทำอยู่ฝ่ายเดียวก็มันอยู่แล้วแหละ โอเค ไม่มีแล้ว งั้นใดๆก็นะครับด้วยอาการป่วยของผมด้วยนะครับผมก็อยากจะ PvP ให้นานกว่านี้อยู่นะครับแต่ไม่ไหวจริงๆนะครับ ตัดพอให้หายคิดถึงกัน แล้วกันเนาะ บ๊ายบายครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรและก็หวังว่าผมจะหายป่วยนะครับจะได้เล่นอย่างเต็มที่กว่านี้ เอาเนี่ยตอนปิดคลิปพวกเองเป็นไรกันวะ ไม่ไม่รู้จักยอมแพ้กันซะเลย นี่คนจะไปหลับไปนอนจะไปพักผ่อน โอเค ผมว่าเราน่าจะไปพักผ่อนกันได้แล้วแหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ